สวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องManga Storyกับเรื่องราวของบลีชเทพมรณะกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาต่อกันกับสปอยนิยาย Bleach Can't Fear Your Own World EP 10 ครับส่วนเนื้อหานั้นยังอยู่ในเล่มที่ 2 อยู่นะครับเรื่องราวต่อจากนี้นั้นจะเป็นเรื่องราวของบทที่ 18 ครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู EP ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ย้อนกลับไปดูก่อนได้นะครับจะได้ไม่งงกันเนาะครับผมหลังจากบทที่แล้วเนี่ยเรื่องราวได้มีการกล่าวถึงการประชุมลับของทีมเฉพาะกิจนะครับที่นำโดยเคียวราคุเลาอารันคาควินซี่ฟลูบิงเกอร์ซึ่งการประชุมนั้นเนี่ยมันก็อลหม่านอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าแต่ละฝ่ายนั้นต่างก็ไม่ได้ชอบขี้หน้ากันสักเท่าไหร่นะครับโดยในตอนที่แล้วนะครับผมเราได้ทราบว่าโทคิเนดะแล้วก็พวกนั้นเนี่ยได้หนีไปที่หุบเขาแห่งเสียงร้องครับและพวกเคียวราคุนั้นก็กำลังเดินทางไปที่นั่นเช่นกันนะครับเพื่อจบศึกในครั้งนี้ครับจากนั้นเรื่องราวก็เข้าสู่บทที่ 18 ครับเหตุการณ์นั้นกล่าวย้อนไปที่อดีตของอาระเมจิบานิครับเมื่อเธอเนี่ยได้รับเลือกจากโทคินาดะแล้วนะครับผมเธอก็เปิดเผยว่าเธอเนี่ยทำตามแผนของเขาเพราะว่าความเฉยเมยที่มีต่อโลกใบนี้แค่นั้นเองครับไม่ได้มีแรงจูงใจหรือว่ามีเจตจำนงต่อต้านใดๆนะหลังจากนั้นครับผมเธอก็ได้ไปขโมยเทนไคเคชูจากอุราฮาระคิสึเกะตามคำสั่งของโทคินาดะและโทคินาดะนั้นก็ได้สั่งให้เธอใช้พลังของเธอควบคุมอนุวิญญาณเพื่อสร้างเป็นปราสาทลอยตัวขนาดใหญ่ในหุบเขาแห่งเสียงร้องครับและยังบอกกับเธอว่าเขาต้องการร่างกายสำหรับราชาอีกด้วยและสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอาระในตอนนั้นนะครับผมก็คือซากศพของพวกยมทูตควินซี่มนุษย์แล้วก็ฟลูบิงเกอร์ครับที่มีจำนวนนับไม่ถ้วนเลยนะครับผมที่เขาได้รวบรวมมาหลังจากจบศึกควินซี่นะครับและสิ่งนั้นนั่นเองครับผมมันก็เป็นวัตถุดิบในการสร้างร่างกายของฮิกุเนะครับหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ปัจจุบันครับผมและแล้วโทคินาดะเนี่ยก็ได้สัมผัสถึงการมาของศัตรูอย่างพวกเคียวราคุแล้วก็คนอื่นครับภาพตัดกันมาที่บ้านพักของชิบะคูคาคุอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมายุริกล่าวว่าพวกที่เข้าไปเนี่ยคือพวกที่หลงกลไปตามกับดักที่โทคินาดาวางไว้เขาบอกว่าการสื่อสารทั้งหมดของกลุ่มจะถูกปิดกั้นทั้งหมดขณะที่กันจูนั้นกังวลเรื่องนี้อย่างมากเลยนะครับส่วนคูคาคุนั้นเนี่ยก็เชื่อมั่นว่ายูริจิแล้วก็ชุนซุยเนี่ยน่าจะรับมือกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้นะฝั่งมายูรินั้นถามคูคาคุด้วยความสงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงเลือกที่จะไม่ติดตามโทคินาดะไปเพราะถ้างานนี้สำเร็จแล้วก็มันก็อาจจะทำให้ครอบครัวชิบะเนี่ยกลับคืนสู่สถานะขุนนางชั้นสูงเหมือนเดิมก็ได้แต่ทว่าฝั่งคูคาคุนั้นตอบว่าทั้งชิบะไคเอ็นพี่ชายของเธอที่ตายไปและชิบะอิชินลุงของเธอทุกคนต่างไม่ได้สนใจเรื่องของตระกูลอะไรพวกนี้อยู่แล้วในขณะเดียวกันนะครับผมในหุบเขาแห่งเสียงร้องครับเคียวราคุชุนซุยและก็คนอื่นๆเนี่ยก็ได้พบเจอกับบรรยากาศที่แปลกๆครับที่มีแต่ฝุ่นแห้งๆเต็มไปหมดเลยนะและก็เริ่มตระหนักว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะกำลังถูกคุมขังอยู่แน่ๆและเมื่อมองไปรอบข้างนะครับผมก็มีแต่สิ่งมีชีวิตคล้ายๆฮอนโลนับหมื่นนับพันที่อยู่รอบตัวของพวกเขาครับชินจิจำได้ว่าพวกมันเนี่ยเป็นฮอนโลแบบเดียวกันกับที่อิโคมิกิโดเมเอะสร้างขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับและสัมผัสได้ว่าพลังกดดันวิญญาณของพวกมันเนี่ยค่อนข้างผันผวนแล้วก็ไม่คงที่อย่างมากครับ ด้านฮาริเบลนั้นอธิบายว่าฮอนโลเหล่านี้นะพวกมันต้องดึงอนุวิญญาณจากสภาพแวดล้อมมาใช้มากพอสมควร และเขายังบอกอีกว่าในบรรยากาศของหุบเขาแห่งเสียงร้องนั้นเนี่ยมันหนาแน่นกว่าโซโซตี้แล้วก็ฮุยกูมันโดด้วยซ้ำและทันใดนั้นเองครับผม Hirako Shinji ก็ได้เงยหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้าครับและเขานี่สังเกตเห็นวังราชาวิญญาณที่เหมือนวังราชาวิญญาณของจริงที่ลอยในอากาศเหนือภูเขาครับทางฝั่งซาราคิเคียมปาจินั้นก็ไม่รีรอนะครับพี่แกนี่ตรงดิ่งไปที่วังที่มองเห็นอย่างลางๆเลยนะครับพร้อมโจมตีทะลุผ่านฮอนโลพวกนั้นด้วยพลังของเขาในทันทีครับหลังจากนั้นนะครับผมพวกฮอนโลพวกนั้นก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆครับฮิราโกะจึงบอกว่าเขาจะอาสาจัดการที่นี่คนเดียวเองทำเอาแต่ละคนนี่ตกตะลึงกันไปตามๆกันเลยนะครับเคียราคุถามฮิราโกะว่าคุณจะทำแบบนั้นงั้นหรือฝั่งฮิราโกะนั้นก็ได้บอกว่าใช่มันจะใช้ได้ดีในสถานการณ์แบบนี้เคียราคุจึงตอบกลับด้วยท่าทีที่สุขุมพร้อมดึงหมวกลงและพูดว่าเสร็จจากนี้อย่าลืมตามเรามาให้ทันละกันฝั่งฮิราโกะนั้นก็ได้แต่อมยิ้มนะครับผมและก็มุ่งหน้าเข้าสู่ฝูงฮอนโลจำนวนมหาศาลครับทันใดนั้นเองครับผมเขาก็ได้พูดชื่อดาบของเขาจงโค่นล้มซาคานาเดะดาบฟันวิญญาณซาคานาเดะของฮิราโกะนั้นเนี่ยมีความสามารถในการสร้างโลกสลับด้านครับตัวดาบนั้นจะเปลี่ยนไปมีลักษณะที่ยาวขึ้นใบดาบนั้นจะมีรูโดยที่ปลายด้ามดาบนั้นจะเป็นห่วงวงกลมครับซึ่งฮิราโกะเนี่ยก็จะควงดาบตัวเองเนี่ยหมุนวนไปวงกลมไปเรื่อยๆนะครับขณะที่เขาควงซาคานาเดะนั้นเนี่ยมันก็จะปล่อยหมอกที่มีกลิ่นหอมออกมาครับผู้ที่สูดดมหมอกนั้นเนี่ยก็จะตกอยู่ในการควบคุมของซาคานาเดะซึ่งมันจะทำให้เกิดโลกสลับด้านขึ้นมาครับเป้าหมายเนี่ยจะไม่สามารถแยกแยะทิศทางได้เลยนะครับมันจะสลับการควบคุมทั้งหมดบนล่างซ้ายขวาหน้าหลังและยังสามารถทำให้เป้าหมายเนี่ยเวียนหัวได้อีกด้วยนะครับทำให้สร้างความสับสนให้กับพวกฮอนโลอย่างมากเลยนะครับทางกลุ่มฮอนโลนั้นก็พยายามที่จะใช้การหาตำแหน่งของเสียงสะท้อนและการตรวจจับพลังกดดันวิญญาณแทนครับเพื่อตามหาตัวของฮิโรโกะนะแต่ทว่าฮิโรโกะนั้นก็เผยว่าซาคานาเดะของเขาเนี่ยสามารถพลิกสลับด้านการได้ยินของเหยื่อได้เช่นกันพวกฮอนโลจึงปรับกลยุทธ์นะครับผมด้วยการเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นพวกมันได้ก่อตัวขึ้นราวกับคลื่นยักษ์สึนามิสีขาวทางฝั่งนานาโอะนั้นเหลือบมาเห็นนะครับผมก็เริ่มกังวลกับความปลอดภัยของ Hirako Shinji ครับคิดว่าไม่สามารถรับมือได้แน่ๆเลยนะเพราะว่าจำนวนมันเยอะมากๆเลยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับผมชุนซุยนี่ก็รับรองว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามการควบคุมเคียราคุกล่าวว่าคุณรู้จักบังไคของฉันหรือไม่มันเป็นบังไคแบบกินพื้นที่ไม่สามารถแยกมิตรหรือว่าศัตรูได้ตราบใดที่ขอบเขตของมันไปถึงเนี่ยมันก็จะแสดงผลทั้งหมดบังไคของชินจิก็เช่นกันและรวมไปถึงบังไคของเคมปาจิรุ่นที่ 7 เพื่อนของเขาที่ตายไปแล้วบังไคกากาคุไครูมันเป็นบังไคที่ถูกห้ามใช้ในโซโซเซตี้เพราะว่ามันจะกลืนกินทุกอย่างที่อยู่ในรัศมีและนี่ก็เป็นเหตุผลที่เพียงพอในการทิ้งฮิโรโกะไว้คนเดียวจากนั้นเขาจึงบอกให้ทุกคนเนี่ยเพิ่มระยะห่างก่อนที่จะติดร่างแหของซาคานาเดะกันหมดครับและในที่สุดนะครับผมชินจิก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยได้เว้นระยะห่างระหว่างตัวเองกับคนอื่นมากพอชินจิหวนคิดถึงการเผชิญหน้ากับเจอราร์ดวาคิลีหากเขาพลิกสถานการณ์นี้ได้ก็คงจะเรียกมันว่าปาฏิหาริย์สินะชินจิกล่าวว่าโลกใบนี้จะหมุนทวนกลับด้านอีกครั้งจากนั้นเขาพูดว่าบังไคซาคาชิมะโยโกชิมะฮัปโปฟุซางาริจากนั้นเรื่องราวก็ได้ตัดฉากไปที่เรื่องราวย้อนอดีตของโทเซนแล้วก็ไอเซนครับโดยเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อหลายร้อยปีก่อนนะครับผมหลังจากไอเซนได้เข้ามาช่วยเหลือโทเซนจากการถูกทำร้ายจากลูกน้องของโทคิเนดะครับในวันนั้นจิตใจของโทเซนนั้นแทบพังทลายนะครับผมเพราะว่าต้องเจอเรื่องราวต่างๆมากมายนะ โทเซนสาบานว่าจะจงรักภักดีกับไอเซนโซสเกะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากนั้น 2-3 ปีนะครับผมโทเซนเนี่ยเคียงข้างไอเซนตลอดเวลา แต่ด้วยความสงสัยว่าเพราะเหตุใดไอเซนถึงเลือกคนแบบเขามาเคียงข้าง หรือเพียงแค่เคียวกะซุยเกสึไม่มีผลต่อเขาแค่นั้นหรือ ทางไอเซนตอบว่าโทเซนนั้นเป็นคนที่มีทั้งความกลัวแล้วก็ความหวังในเวลาเดียวกัน ฝั่งโทเซนนั้นก็เข้าใจในตัวไอเซนดีนะครับว่าความดีและก็ความชั่วนั้นเท่าเทียมกัน ผู้คนต่างพยายามกอบกู้โลกในแบบของตัวเองโดยเอาความดีเข้าสู้เพื่อผลประโยชน์ต่างๆ แต่ไอเซนนั้นไม่มีเหตุผลที่จะใช้ทั้งความดีและความชั่วเป็นสาเหตุครับ เส้นทางที่เลือกเดินนั้นถูกต้อง และจะไม่อายที่จะเข่นฆ่าเพื่อความยุติธรรม โทเซนเข้าใจชายที่ชื่อไอเซนโดยไม่สงสัยในเจตนาใดๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโลกก็จะมองว่าเราทั้งสองคนเป็นคนทรยศงั้นหรือ โทเซนแอบมีความลังเลใจในปลายทางตรงนั้นอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าทางไอเซนกล่าวว่าดูเหมือนว่าคุณจะยังไม่แน่ใจ ไอเซนจึงสร้างความมั่นใจให้กับโทเซนด้วยการเปิดเผยว่าแผนการของเขาก็คือ การเปิดเผยและก็การทำลายบาปดั้งเดิมของโลกใบนี้ ต่อจากนั้นไอเซนก็ได้ชี้แจงว่าเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการพลิกโลกเหมือนบรรพบุรุษของควินซีที่เคยพยายามทำเมื่อหลายร้อยปีก่อนหน้านี้ เพราะมันจะทำให้จุดประสงค์ของการมีชีวิตหายไป เพียงแค่เขาต้องการดึงราชาลงมาจากสวงสวรรค์แค่นั้นเอง จากนั้นไอเซนก็เริ่มอธิบายแนวคิดเรื่องฟลูบิงเกอร์ให้กับโทเซนฟัง และเผยให้เห็นว่ายมทูตไม่กี่คนที่รู้เรื่องราวของการมีอยู่ของฟลูบิงเกอร์ นั่นก็เพราะว่าพวกมันถูกเก็บเป็นความลับด้วยตระกูลสึนายาชิโร่ขณะนั้นเองครับผมไอเซนก็ได้หยิบโฮเงียคุที่ไม่สมบูรณ์ของเขาขึ้นมาครับพร้อมพูดว่าเจ้าก็รู้ว่าข้ากำลังถ่ายโอนแล้วก็ป้อนวิญญาณของชาวเมืองลูคอนเพื่อเพิ่มพลังให้กับโฮเงียคุของข้าเสมอ และตามที่ไอเซนเปิดเผยนะครับผมโฮเงียคุของเขาเนี่ยแทบจะไม่ตอบสนองต่อเศษวิญญาณนับไม่ถ้วนที่เขาเสียสละมาป้อนให้มันเลยนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งครับมันตอบสนองอย่างรุนแรงอย่างผิดปกติ กับชิ้นส่วนที่เขาขโมยมาจากเด็กสาวที่เมืองลูคอนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นชิ้นส่วนของเล็บที่มันปะปนมากับวิญญาณครับ ตอนนั้นไอเซนยังไม่ได้คิดอะไรมากนะครับผมและเขาก็พยายามค้นคว้าโฮเยคุต่อไปนะเพื่อที่จะหาเส้นทางที่จะโค่นล้มราชันวิญญาณลงมาจากสวงสวรรค์ที่ตัวของเขาเอง แต่ทว่าการป้อนวิญญาณนับร้อยของโฮเยคุของเขานั้นเนี่ยมันก็ยังไม่เคยพอใจครับ และนั่นคือเหตุผลที่เขานี่อยากได้โฮเยคุของอุราฮาระคิสึเกะมาป้อนให้แก่มันแต่ทว่าวันหนึ่งครับผมในกระบวนการวิจัยโฮเยคุของเขานั้นเนี่ยเขาบังเอิญสังเกตเห็นการดำรงอยู่ของชิ้นส่วนของเล็บครับและความสามารถพิเศษของฟลูบิงเกอร์ในโฮเยคุของเขาครับและปรากฏว่าแม้ว่าชิ้นส่วนวิญญาณของเธอนั้นจะถูกขโมยไป แต่ตัวเธอเองนั้นยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งน่าประหลาดใจอย่างมากครับและเธอก็มีคุณสมบัติที่จะเป็นยมทูตได้ครับและนั่นมันก็ได้สมมติฐานว่า เธออาจจะมีคุณสมบัติอื่นที่นอกเหนือจากคุณสมบัติของยมทูตที่เธอมี โทเซนเกิดความสงสัยนะครับผมแล้วก็ถามว่า เมื่อกล่าวถึงคำว่าเล็บเนี่ยมันคือคำเปรียบเทียบหรือไม่ แต่ว่าไอเซนนั้นกล่าวว่าไม่ใช่ ฉันหมายถึงเล็บนั่นแหละ มาถึงจุดนี้นะครับผมไอเซนนั้นก็ยิ้มเบาๆนะครับแล้วก็อธิบายให้โทเซนฟัง และมันเป็นเรื่องที่เกินกว่าโทเซนจะจินตนาการได้ครับ ไอเซนกล่าวว่ามันเป็นชิ้นส่วนที่ถูกแกะและถูกแยกออกมาไว้ตั้งแต่อดีตอันไกลโพ้นโดยบรรพบุรุษของยมทูต และชิ้นส่วนเล็บนั้นมันก็คือหนึ่งในชิ้นส่วนหนึ่งของเรโอ และนั่นมันคือวันที่โทเซนได้ทราบเรื่องราวความจริง ไม่เพียงแค่เรื่องราวของโซซ i ตี้เท่านั้น รวมไปถึงเรื่องราวของโลกมนุษย์และฮุยโกเมนโดอีกด้วย ว่าทั้ง 3 โลกในล้วนถูกสร้างขึ้นมาทั้งสิ้นครับ และหลังจากได้ยินเรื่องราวความจริงเกี่ยวกับราชวิญญาณจากไอเซนแล้วนะครับ โทเซนก็พร้อมที่จะเดินหน้าและพร้อมที่จะเป็นคนทรยศและเชื่อมั่นว่าเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ด้วยความยุติธรรมจากนั้นไอเซนก็ถามโทเซนว่าเขาจะตอบแทนความภักดีของโทเซนในฐานะคนที่ซื่อสัตย์ที่สุดได้อย่างไรมีอะไรที่คุณต้องการหรือเปล่าคานาเมะโทเซนเงียบไปครู่หนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็พูดอย่างช้าๆว่าถ้าคุณอนุญาตผมมีเพียงความปรารถนาเดียวและความปรารถนาของผมก็คือ จากนั้นเรื่องราวก็เข้าสู่บทที่ 20 ครับผมแล้วก็เดินทางเข้าสู่เล่มที่ 3 เล่มสุดท้ายแล้วครับทุกคนครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับการสปอยนิยาย Bleach Can't Fear Your Own World EP 10 กับเรื่องราวของบทที่ 18 นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึง EP นี้อย่างมากนะครับผมและก็หวังว่าทุกคนจะติดตามต่อไปจนถึง EP สุดท้ายเลยนะครับและท้ายนี้ครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ